สามก๊ก ตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ EP 2 หลังจากที่เราได้รู้จักเรื่องราวเบื้องต้นของสามก๊กกันแล้ว เรามารู้จักเนื้อเรื่องสามก๊กตอน กวนอูไปรับราชการกับโจโฉกันเลยครับ เนื้อเรื่องสามก๊กตอน กวนอูไปรับราชการกับโจโฉ ในสมัยพระเจ้าเฮียนเต้ โจโฉตั้งตัวเป็นมหาอุปราชสำเร็จราชการแผ่นดิน และคิดกำจัดเล่าปี่ ซึ่งขณะนั้นครองเมืองชีจิ๋วอยู่ โจโฉตีเมืองเสียวพ่ายและเมืองชีจิ๋วได้ เล่าปี่จึงหนีไปพึ่งอ้วนเสี้ยว โจโฉจึงคิดจะไปตีเมืองแห่ฝือที่กวนอูรักษาครอบครัวของเล่าปี่อยู่ในเมืองนี้ โจโฉได้ให้เทียหยอกลวงกวนอูออกมาจากเมืองแห่ฝือ และล้อมจับตัวกวนอูไว้ เทียหยกได้ใช้อุบายปล่อยทหารของเล่าปี่ ที่โจโฉจับเป็นเชลย เข้าไปเป็นไส้ศึกในเมืองแห่ฝือจนกวนอูเชื่อใจ แล้วให้แห่หัวตุ้นคุมทหารไปท้ารบกับกวนอู และสกัดทางไม่ให้กวนอูกลับเข้าไปในเมืองได้ กวนอูจึงคุมทหารหนีไปหยุดพักอยู่บนเขา ทหารไส้ศึกเปิดประตูเมืองรับโจโฉเข้าเมือง โจโฉสั่งให้จุดไฟเผาเมืองแห่ฝือ และสำหรับครอบครัวเล่าปี่คือนางกำฮูหยิน นางบิฮูหยิน และอาเตาลูกชายของเล่าปี่นั้นให้ทหารรักษาไว้ดังเดิม กวนอูตกอยู่ในวงล้อมของโจโฉ ซึ่งโจโฉต้องการกวนอูไว้ช่วงใช้ เตียวเลี้ยว นายทหารของโจโฉจึงอาสาเกลี้ยกล่อมกวนอูให้เข้ารับราชการกับโจโฉ
หากท่านอยากได้กวนอูมาเป็นทหารช่วงใช้ของท่านแล้วล่ะก็ ข้าขออาสาไปเกลี้ยกล่อมกวนอูมาให้ท่านเอง เพราะข้ากับกวนอูนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตั้งแต่ข้าอยู่กับลิโป้
เมื่อโจโฉได้ยินเตียวเลี้ยวอาสาเช่นนั้นก็ดีใจ จึงกล่าวกับเตียวเลี้ยวว่า
ถ้าเช่นนั้น ข้าขอให้ท่านไปเกลี้ยกล่อมกวนอูให้มาอยู่กับเราให้จงได้
เตียวเลี้ยวจึงเดินทางไปยังเขาที่กวนอูถูกล้อมไว้ และขึ้นไปขอเจรจากับกวนอู โดยเตียวเลี้ยวเกลี้ยกล่อมกวนอูให้เข้ารับราชการกับโจโฉ โดยกล่าวกับกวนอูว่า
หากท่านแหกด่านคิดสู้ตายกับกองทัพโจโฉ ท่านจะมีความผิด3ประการ คือ เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย ได้สาบานเป็นพี่น้องกันที่สวนดอกท้อ ว่าแม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกัน ก็ขอตายวันเดือนปีเดียวกัน หากกวนอูถึงแก่ความตาย ก็จะถือเป็นความผิดข้อที่1 เล่าปี่ ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์คิดกอบกู้บ้านเมือง บัดนี้เล่าปี่ยังไม่สำเร็จการใหญ่ หากกวนอูต้องตายลงเสียก่อน ก็จะถือเป็นความผิดข้อที่2 เพราะมิได้อยู่ช่วยงานเล่าปี่ให้สำเร็จการใหญ่ เล่าปี่ฝากครอบครัวของตนแก่กวนอู หากกวนอูตาย ก็จะถือเป็นความผิดข้อที่สาม เพราะหากกวนอูตาย ก็ย่อมไม่มีใครดูแลครอบครัวของเล่าปี่
ในที่สุดกวนอูตัดสินใจยอม แต่ขอคำมั่นสัญญา3ประการให้เตียวเลี้ยวนำไปบอกกับโจโฉว่า
ข้ายอมเป็นข้าช่วงใช้โจโฉก็ได้ แต่ข้าขอคำมั่นสัญญาจากโจโฉ3ประการคือข้อ1ข้าขอเป็นข้าพระเจ้าเฮียนเต้ตามที่เคยสาบานไว้กับเล่าปี่และเตียวหุย ข้อ2ข้าขอปฏิบัติต่อพี่สะใภ้ของข้าคือนางกำฮูยินและบีฮูยิน โดยใช้เงินเบี้ยหวัดของเล่าปี่ที่เคยได้พระราชทานมาให้พี่สะใภ้ทั้งสอง และห้ามผู้ใดมากล้ำกรายเข้าถึงประตูห้องของนางทั้งสองโดยเด็ดขาด และข้อ3ถ้าข้ากวนอูรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดก็จะไปหาทันที แม้จะไม่ได้ร่ำลาโจโฉก่อนก็ตาม เจ้าจงนำคำขอคำมั่นสัญญาของข้าไปแจ้งแก่โจโฉด้วยเถิด
เตียวเลี้ยวจึงนำคำขอคำมั่นสัญญาของกวนอูไปแจ้งแก่โจโฉ ซึ่งในตอนแรกโจโฉบอกว่าคำขอของกวนอูนั้น ข้อที่1และ2ยินดีให้ได้ แต่ข้อที่3คือ หากรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดก็จะไปหาทันทีนั้น ไม่อาจให้ได้ จากนั้นเตียวเลี้ยวได้ยกตัวอย่างนิทานเรื่องอีเหยียง ผู้มีความซื่อสัตย์กตัญญูในอดีตมาโน้มน้าวใจโจโฉให้รับกวนอูมาเข้าทำราชการกับโจโฉ แล้วโจโฉจึงยอมรับข้อเสนอของกวนอู โจโฉตกลงให้คำมั่นสัญญากับกวนอู ตั้งแต่นั้นมากวนอูจึงต้องอยู่รับราชการในสังกัดของโจโฉ โจโฉพยายามที่จะซื้อใจกวนอูอยู่ทุกวันมิได้ขาด 3 วันแต่งโต๊ะเลี้ยงทีหนึ่ง อีกทั้งพากวนอูไปเฝ้าพระเจ้าเฮียนเต้ กวนอูได้รับพระราชทานนามว่าปีเหยียงกง แปลว่าเจ้าหนวดงาม วันหนึ่งโจโฉเห็นม้าของกวนอูผอมโซจึงยกม้าเซ็กเทาซึ่งเคยเป็นม้าฝีเท้าดีของลิโป้ให้กับกวนอู ม้าเซ็กเทานี้เป็นม้าที่มีกำลังมาก วิ่งได้วันละพันลี้ กวนอูปลาบปลื้มใจยิ่งนัก ถึงกับหลุดปากพูดออกมาว่า
ยี่จริง วันใดเมื่อเรารู้ข่าวว่าท่านพี่เล่าปี่อยู่ที่ใด เราจะได้ไปหาเล่าปี่ได้เร็วขึ้น
โจโฉจึงมีความวิตกยิ่งนัก ใจหนึ่งก็ชื่นชมกวนอูว่ามีความกตัญญูหาผู้ใดเสมอมิได้ แต่อีกใจหนึ่งรู้สึกน้อยใจที่พยายามเลี้ยงดูกวนอูด้วยทรัพย์สมบัติและยศสักเท่าใด ก็ไม่สามารถทำให้กวนอูเสื่อมความภักดีต่อเล่าปี่ได้ โจโฉจึงปรึกษากับเตียวเลี้ยวว่า
เห็นจะเปล่าประโยชน์ที่จะเลี้ยงดูกวนอูอีกต่อไป
เตียวเลี้ยว จึงอาสาไปหยั่งความคิดเห็นของกวนอูดูก่อน
ข้าขอไปคุยกับกวนอูเพื่อหยั่งความคิดของเขาดูก่อน เถิดท่านโจโฉ
เมื่อเตียวเลียวได้ไปพูดคุยกับกวนอูแล้ว เตียวเลียวก็ได้คำตอบจากกวนอูว่า
สำหรับโจโฉนั้น ข้าสำนึกในบุญคุณอยู่เสมอ แต่เล่าปี่เป็นพี่ร่วมสาบาน ซึ่งมีคุณแก่กวนอูมาก่อน ถ้าเล่าปี่ตาย ข้าก็จะตายตามไปด้วยดังคำสาบานที่ให้ไว้ แม้ว่าข้าจะต้องจากโจโฉไป ก็จะไม่ลืมบุญคุณของโจโฉ และจะต้องตอบแทนบุญคุณของโจโฉอย่างแน่นอน